สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแพ็คเม็ดหวายครับผม แพ็คเม็ดหวายใส่ถุงไว้ครับ แบบนี้ครับ แล้วสิเอาไปกล้าครับผม เอาไปเพาะ ใผสนใจก็ทักมาเด้อครับพี่น้อง ใผอยากได้เม็ดหวาย สิเอาไปเบิ่งก็ได้ครับ หรือสิเอาไปเพาะไปกล้าด้วยตัวเจ้าของเองครับ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคในการเพาะการกล้านำครับ ว่าให้มันเกิดต้นภายในอาทิตย์หนึ่งนี่เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวผมสิพาแพ็คเม็ดหวายครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับเป็นอันหมากหวายที่ผมเก็บมาแต่นานั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งว่าเม็ดมันใหญ่ส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเทียบกับไอ้เหรียญสลึงให้เบิ่งเด้อ นี่เป็นเหรียญสลึงพี่น้อง เหรียญสลึงทั่วๆไปนี่แหละครับ เหรียญสลึงรุ่นใหม่นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้เบิ่งกับเม็ดหวายครับ นี่เป็นไงครับพี่น้อง เม็ดหวายครับ ไอ้เหรียญสลึงครับ เม็ดบักเป่งๆเลยครับผม เดี๋ยวผมสิแพ็คนี่แหละครับมื้อนี้ มาพี่น้อง ผมสิพาแพ็คเม็ดหวายครับบัดนี้ เดี๋ยวเก็บนี่ออกก่อนครับ เดี๋ยวสิใส่ถุงนี่แหละครับ ใส่ไป 20 เม็ดพี่น้อง ถุงละ 20 เม็ดครับ นี่ผมแพ็คไปแล้วส่วนหนึ่งครับผม สามอัน ถุงนี้มี 20 เม็ดครับ มีแต่เม็ดใหญ่ๆเลยครับผม ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ไอ้เม็ดหวายป่าไปปลูกครับผม ไปเพาะเบิ่ง เอาไว้กิน ปลูกอยู่หัวไฮ่ปลายนาไว้ครับผม หรือไผสิเอาไปปลูกเป็นแปลงเป็นแปลงก็ได้ครับ สิบอกเทคนิควิธีการเพาะนำครับ กล้านำว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันออกเร็วครับผม ออกภายในอาทิตย์หนึ่งครับ เพราะว่าเม็ดหวายนี่มันแข็งเด้พี่น้อง มันแข็งอีหลีครับ แข็งแบบแข็งสุดๆเลยล่ะ ถ้าเราบ่รู้จักวิธีในการเพาะเม็ดมันนี่ครับ มันก็สิเกิดยากครับ ถ้าเรามันเฮ็ดโดยวิธีการที่บ่ถูกต้องมันก็จะดนครับ ดนเป็น 3-4 เดือนนั่นล่ะครับ ก็มันสิงอกของมันมา ของมันออกมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมีเทคนิคพิเศษครับพี่น้อง ในการเพาะมันครับ ให้มันเกิดภายในอาทิตย์หนึ่งครับผม ใครสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้อง 19 20 พอดีว่าสุดสัปดาห์เมื่อกี้ครับผม ตรงสิ้นเดือนนั่นแหละครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 มีนาครับผม มื้อออกสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ความหวังของคนจนครับมื้อนี้ ผมกลับบ้านช่วงสุดสัปดาห์ครับ กลางเดือนเมื่อกี้นี่ก็เลยไปเก็บเอาอยู่นานั่นล่ะครับ ที่ผมไปเบิ่งไว้หลายๆเทื่อล่ะ ต้นนี้มันพอดี เอาพอดีครับ ก็เลยเก็บมา ไปเก็บผักติ้วแหน่ เก็บผักขี้เหล็กแหน่ครับ แล้วไปเอามักเม็ดหวาย แล้วก็พาเด็กน้อยครับ พาเด็กน้อยไปเอาดินครับ พาเด็กน้อยไปเอาดิน มันเด็กน้อยอยู่บ้าน เด็กน้อยข้างๆบ้านนั่นแหละครับ พาเด็กน้อยไปเอาดิน ว่าบักละ ไผอยากกินน้ำโค้ก ไผอยากได้เงินไปกินขนม ไป ไป ว่าซั่น สิพาไปเล่นเฮือนน้อย โดดขึ้นรถก็พากันไปครับผม ก็ได้ดินมาแหน่ เก็บผักตงผักติ้ว ได้เม็ดหวายนี่แหละครับ มานำ นี่แหละพี่น้อง เม็ดหวายที่เก็บมาจากนาครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องแพ็คเม็ดหวายนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิแพ็คเม็ดหวายให้เสร็จก่อนครับ อีสานสำมะปี๋ มะลำมะลอยครับผม มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ